น่าคิดไหมคะ 45 พรรษา แล้วก็ตรัสทุกอย่างที่มีจริงเพื่ออะไร ค่ะ หรือว่าเพื่อให้คิดถึงแผลเก่า หาเจอไหมคะ แผลเก่า ลองดูตามเนื้อตามตัว มีไหมคะ แผลเก่า แล้วอยู่ไหน ค่ะ คุณอนกมีแผลเก่าไหมคะ อยู่ไหน
ก็เป็นพืชเชื้อความโกรธที่สะสมเอาไว้ครับท่านอาจารย์
มองเห็นไหมคะ
มองไม่เห็น
ค่ะ และตรัสเรื่องแผลเก่าทำไม
เพื่อเตือนให้รู้ว่ามีการสะสมกิเลสอกุศลไว้มากมาย
ค่ะ
ครับ
รู้แล้วเป็นยังไง
แล้วก็ควรเห็นโทษ
ค่ะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ คือจะได้เห็นโทษของอกุศลไม่ได้อยู่ที่อื่นเลยค่ะ ไม่มีใครชอบอกุศล แต่มีอกุศล ถ้าจะกล่าวโดย เรื่องราวก็คือมีอกุศลที่ตัวเอง นะคะ อกุศลของคนอื่นมีไหมคะ ถ้าเรามีอกุศล คนอื่นก็มีเหมือนกัน แล้วเรื่องอะไรต้องไปยุ่งเกี่ยวกับแผลเก่า หรือว่าอกุศลของคนอื่น ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยทั้งสิ้นนะคะ แต่แผลเก่าของตัวเองควรเห็นโทษ เห็นโทษและเพื่ออะไรคะ เหมือนกับข้อความในพระสูตรเนี่ยนะคะ จากคำหนึ่งก็จะต่อไปถึงคำอื่น ต่อไปถึงคำอื่น ต่อไปถึงคำอื่น ไม่ว่าจะเป็นอะไรเป็นเหตุก็ตาม ก็จะต้องกล่าวถึงเหตุอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นโทษแล้วเป็นยังไง เพื่ออะไร ค่ะ
เพื่อที่จะ อบรมเจริญปัญญานะฮะ แล้วก็
ค่ะ
ดับกิเลสอกุศลเหล่านี้ต่อไป ให้รู้ความจริงครับ
เพราะเหตุว่าทั้งหมดคำสอนค่ะ เพื่อให้ถึงความเข้าใจถูก ในคำที่เราได้ยินได้ฟังตั้งแต่ต้นนะคะ ธรรมะไม่ใช่เรา ขณะนี้ค่ะ มีการเห็นมีการได้ยิน และเราก็ฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้โดยไม่รู้ว่าฟังทำไม ฟังเพื่อให้รู้ความจริงว่าอกุศลมากอย่างนี้ แล้วจะรู้ลักษณะของสภาพที่กำลังปรากฏได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเป็นผู้ที่รู้จักตัวเองนะคะ บางคนก็เพียรเหลือเกินค่ะ จะเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ไม่ใช่เรานะคะ หาวิธีต่างๆ ไปนั่งเงียบๆ ไปทำอะไร ไปเดินไปทำอะไรก็แล้วแต่ หวังว่าอย่างนั้น แล้วจะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ แต่ว่าเป็นไปไม่ได้เลย เพราะเหตุว่าแม้แต่เรื่องแผลเก่า พระผู้มีพระภาคยังตรัส เพื่อให้รู้ความจริงว่านะคะ ตราบใดที่ยังมีอกุศลมากมายอย่างนี้ แล้วก็คิดว่าจะเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ จะเป็นไปได้อย่างไร เพราะฉะนั้นฟังธรรมะต้องเป็นผู้ที่มีความมั่นคงในเหตุผลและก็เป็นผู้ที่จริงใจด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคนมีอกุศล แต่ถ้าไม่พูดถึงอกุศลบ่อยๆ เตือนให้รู้ว่าเป็นสิ่งที่ควรละ แต่ก่อนละต้องรู้ เพราะว่าอะไรๆก็ไปละอกุศลไม่ได้ เพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมทั้งหมดไม่ว่าจะเรื่องอะไร ไม่ใช่ฟังแต่เรื่องแผลเก่า ไม่ใช่ฟังแต่เรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ เพราะทั้งหมดก็คือสภาพธรรมะที่มีจริง เพราะฉะนั้นฟังเพื่อให้มีความเข้าใจถูก ให้มีความเห็นถูกว่ากิเลสไม่ใช่เรา มีมากก็ไม่ใช่เรา เกิดขึ้นปรากฏก็ไม่ใช่เรา แต่เป็นสภาพธรรมะที่ไม่สามารถที่จะทำให้รู้ความจริง ของสภาพธรรมะที่มีจริงที่ได้ฟัง เรื่องเห็นเรื่องได้ยินเรื่องความเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนนะคะ แต่ตราบใดที่จิตของคนนั้นนะคะ เพิ่มอกุศลขึ้นทุกวัน มากขึ้นแล้วก็อยากเหลือเกินนะคะ ที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ ทำยังไงช่วยบอกหน่อย ช่วยแนะนำหน่อย จะฟังแค่ไหนจะอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งหมดเป็นเรื่องตัวตนที่หวัง และก็ไม่มีความเข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงว่า เมื่อธรรมะไม่ใช่เรา แต่มีธรรมะที่เป็นอกุศลมาก แล้วทำอย่างไร อกุศลนั้นจะน้อยลง แล้วก็สามารถที่จะเจริญกุศลยิ่งขึ้น สามารถที่จะเริ่มเห็นโทษของการที่ไม่รู้ความจริงของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ทั้งหมดเนี่ยค่ะ 45 พรรษา เพื่อที่จะให้ค่อยๆเข้าใจน้อมมาสู่การที่จะรู้ความจริงว่าขณะนี้เป็นธรรมะไม่ใช่เรา ไม่ใช่เพียงขั้นฟังนะคะ แต่กว่าจะเข้าใจมั่นคงจริงๆในขณะที่เห็น เมื่อรู้ว่าขณะนี้ค่ะมีเห็นแน่ๆ ยังไม่ต้องคิดถึงเรื่องอื่น เฉพาะเห็นอย่างเดียวที่กำลังเห็นก็มีจริงๆเป็นธาตุรู้สิ่งที่ปรากฏให้เห็นเท่านั้นเองค่ะ ชั่วขณะที่น้อยมากสั้นมากแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นก็กว่าจะเป็นอย่างนี้ได้นะคะ ก็ต้องอาศัยการที่เห็นว่ามีอกุศลมาก แล้วก็ไม่มีอะไรที่สามารถที่จะทำให้อกุศลนั้นลดน้อยลงได้เลย นอกจากพระธรรมที่ทรงแสดงไว้ให้ได้ยินได้ฟังจนกระทั่งเห็นโทษของอกุศล
ท่านอาจารย์คะก็นั่งฟังท่านอาจารย์บอกว่า ทุกคือที่ทรงตรัสรู้แล้วก็ทรงแสดง45พรรษาเนี่ย ก็เพื่อให้รู้ว่ากิเลสอกุศลเนี่ย เป็นธรรมะไม่ใช่เรา แล้วจากการที่มาศึกษากับท่านอาจารย์ก็ทราบว่า ก็มีทางเดียวคืออบรมปัญญาก็ซึ่งเป็น ปัญญาก็เป็น ธรรมะที่จะดับกิเลสก็ไม่ใช่เรา ทีนี้พอฟังท่านอาจารย์เมื่อกี้ก็เหมือนกับ ก็ให้รู้ว่ากิเลสอกุศลมีมาก ก็ต้องอบรมปัญญาเพื่อ เพื่อให้รู้ว่าความจริงเป็นเช่นนั้น
ค่ะ ค่ะเท่านี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก่อนนั้นรู้ไหมคะว่ามีกิเลสมาก
ถ้าไม่มาฟังจริงๆก็ไม่รู้แน่นอน
ค่ะ แล้วคำถามก็คือว่าเมื่อรู้ว่ากิเลสมากแล้วไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยหรือยังไงคะคำถามตอนแรก
ใช่ค่ะท่านอาจารย์ก็บอกว่าให้รู้ว่ากิเลสเนี่ยเป็นธรรมะไม่ใช่เราแล้วมันก็เหมือนกับยังไงคะก็ไม่
ค่ะ ค่ะ แล้วกิเลสไม่ใช่เราจริงๆหรือยัง
ยังค่ะ
ค่ะเพราะฉันพูดว่ากิเลสไม่ใช่เรา โดยที่ว่าจริงๆแล้วยังไม่ถึงการที่จะรู้ว่ากิเลสอะไรเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ละคำนี้ละเอียดมากนะคะพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าใครได้ฟังเผินๆแล้วก็จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าต้องมีความเข้าใจจริงๆว่าความลึกซึ้งของแต่ละคำสามารถที่จะทำให้ปัญญาหรือความเห็นที่ถูกต้องเกิดขึ้นจึงสามารถที่จะค่อยๆละคลายและดับกิเลสได้ ไม่ใช่ฟังเฉยๆแล้วก็ไม่เห็นว่าเป็นยังไง ใช่ไหมคะ